สวัสดีครับพี่น้องครับชบพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับวันนี้ครับมาพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงหน้าหน้าเวทีที่คลองหนึ่งเพลงรังสิตหนึ่งจักอีหยังดอกเนี่ยพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับลำเพลินเขาเข้าผับ เข้าผับสตริงพี่น้องเออเถอะอ้าตัวหัวหน้าข่อยคือสุดยอดแต่ว่าบอลข่อยไหมโอ้เท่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 อ้าตัวเนี่ยน้องอิงเฮ้ยขออนุญาตเข้าพื้นที่ครับ
ยากแน่ผมขอมาแต่หกโมงดอก
มึงครับบรรยากาศภายในพี่น้องครับอุ้ยสุดยอดครับ เนี่ย น่าจะเป็นผับ เป็นผับแบบสไตล์เพื่อชีวิตพี่น้องครับ เนี่ย บรรยากาศในร้านครับ อันนี้นักดนตรีเข้ามาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แนวเวลา check sound ครับ อีกสักครู่หนึ่งครับแต่ก็มานะครับ พี่น้องครับคลองหนึ่งโรงเหล้ารังสิตเพิ่นมาเออเอาเนี่ยช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องครับ เดินทาง on tour อย่างเดียวเมื่อยแน่ก็นอนพักผ่อนเออพักแน่ไปแน่ล่ะพี่น้องตามตามกำลังที่มีสิถ่ายได้ให้พี่น้องในเมืองครับ โอ้เวทีกว้างขวางครับหมอลำขึ้นก็เต็มแล้วพี่น้องแต่หางเครื่องแปดคนก็เต็มแล้วนี่บรรยากาศบรรยากาศในร้านครับอาตัวเออเอาเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดนะครับเนาะเออเอาพี่น้องครับจังได๋ก็ฝากฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับมาแง่งกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสามสิบเอ็ดมื้อนี้แหล้วครับมื้อนี้แล้วอ้าโธ่เราบ่เห็นตัวจริงเราก็เห็นแต่ในรูปก่อนก็ได้พี่น้อง นี่ครับ เมื่อกี้เราไปข้างหน้าร้านครับ อันนี้ข้างหลังร้าน บรรยากาศข้าง น่าจะออกแนววินเทจเออคุณอันนี้เป็นเพิ่นให้จอดรถศิลปินครับหม้องนั้นก็เป็นที่พักรับรองของศิลปินครับฟังคุณเฮ็ดดีดีพี่น้อง กับข้าวกับน้ำเตรียมต้อนรับอย่างดี เอ้ยมาได้เอา เอ้าเอ้ยสมัยสมัยมันมาสมัยเจ้าเป็นจั่งใดสบายดีบ่อย่ากัดกูเด้อไปไหนครับโอ้ตีโอ้เอามาโอ้โอ้ยเก่งเก่ง <laughs> โอ้ขวางทางเพิ่นมาเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ละนี่ครับบรรยากาศฝั่งถนนทางออกทางเข้าทางออกทางเข้าพี่น้องนี่โอ้สุดยอดเลยป้ายขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยนำทีมโดยอุ๋งอิ๋งกับบอสโจครับ เอ้าเพิ่นนี่เป็นไดนี่ อยากเล่นน้ำติโอ้อยากเล่นน้ำเนาะเอ้ย คือตัวอ้วนใช่ปะ ของหลาคือตัวอ้วนโอ้ยอีหลาตัวนี้ ตึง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  ตึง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  บ่มีหยังเฮ็ดไทยเมืองเอาเมืองเมืองเพิ่นนี่ล่ะซั่น <laughs> ดาราช่องก็เด้ เนี่ย เป็นไดอืมน่ารัก ถ่ายไปสลับพี่น้องเอ้ย อีกสักครู่ครับพี่น้องครับเราสิได้พบ กับการ check sound แต่ผมสิมีเวลาถ่ายบ่ทันละ น้องอิงสิมา check sound นี่ครับนี่ ยูทูบเบอร์ดังมาครับยูทูบเบอร์ดังมาจากบ้านแพงเลยครับ เนี่ยเป็นไง เอาพี่น้อง บรรยากาศโอ้บรรยากาศตอนนี้ครับโอ้ยไปเมืองพญานาคกัน เมืองพญานาคอี ถ้าตัวนี้อย่างมันคือเป็นสีเอา นี่พญานาค โอ้ทางบุญเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องครับ บรรยากาศร่มรื่น กินข้าวมาเที่ยวแต่โอ้เป็นตาดีเนาะ บรรยากาศร่มรื่นครับบรรยากาศร่มรื่น สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอาสวัสดีใส่กล้องแน่เริ่มสวัสดีใส่กล้องแน่ ดีใส่กล้องครับโอ้สวัสดีครับอันนี้ยังก็ เออ บ่าวแซมครับบ่าวแซมอันนี้น้องน้องยูโร อันนี้น้องยังครับ
ไข่เจียวจ้ะไข่เจียว
ฮะ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอันนี้ก็ได้ น้องไข่เจียว โอ้บรรยากาศตอน นี่ห้องรับรองห้องรับรองศิลปิน มื้อแลงมื้อแลงอาจารย์ว่าเพิ่นสิเล่นอยู่เวทีนี่ว่าซั่นว่า พากันยืนหม้องใดล่ะมื้อแลง โอเคครับพี่น้องครับ โอ้ติเอาหมอลำยืนอยู่ไสอาจารย์หมอลำ เออติ <laughs> คนเมืองอยู่ไสเบิ่งข้างนอกพุ่นติ <laughs> แต่อยากหัวเราะ โอเคครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบัตรลำเพลิน Official ครับ ช่องใหม่ครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพร้อม บ่ค่อยได้ถ่ายเลยล่ะถ่ายมื้อละครึ่งคลิป กะลง โอ้แต่ว่าคนก็เบิ่งอยู่เดะขอบขอบคุณทุกการติดตามการรับชมครับ พบกันคลิปคลิปหน้าครับมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ